ยินดีต้อนรับสู่ทำอาหารง่ายๆ ถ้าไม่ง่ายผมไม่ทำ Welcome to Easy Cooking Channel. If not easy, I am not cooking. Hallmork ผมไม่ทำครับ แต่ว่าแฟนทำ
วันนี้เราจะมาทำห่อหมกปลานิลนะคะ ก็จะมีพริกแกงสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าใครชอบรสชาติที่มันจัดกว่านี้ก็สามารถเพิ่มพริกแกงได้ค่ะ ก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ค่อยๆเติมกะทิลงไปนะคะ ก็คนให้เข้ากัน ปลาเนี่ยเราจะแล่เอาแต่เนื้อ แยกในส่วนของก้างออก แต่เราก็จะเอาส่วนหัวกับส่วนของพุงปลาเอาไว้ด้วยค่ะ ก็คนพริกแกงให้เข้ากันนะคะ ก็ใส่เนื้อปลาลงไป แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน ค่อยๆเติมกะทิลงไปเสร็จแล้วเราจะใส่ไข่ไก่ไปหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เราจะใช้เวลาคนอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เพื่อจะให้มันเข้าเนื้อนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาตักเนื้อปลาใส่กระทงนะคะ ในกระทงมันจะมีใบยอกะหล่ำปีแล้วก็ใบโหระพาใส่เตรียมเอาไว้แล้ว แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ตักเนื้อปลาใส่ลงไปแล้วก็ใส่น้ำไปด้วย ปลาหนึ่งตัวใหญ่เราก็จะใส่ได้ประมาณสี่กระทงใหญ่ๆนะคะ ก็ทานได้ประมาณสองคนค่ะ ก็เนี่ยที่ได้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาไปนึ่งนะคะ โดยต้มน้ำให้เดือดก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเอาห่อหมกนำ นำไปนึ่งนะคะ แล้วก็จะปิดฝา ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำกะทิเอาไว้ราดหน้าห่อหมกนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำหนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับกะทิในส่วนที่เหลือที่ ที่เราทำห่อหมกไปแล้วนะคะ ก็ใช้ไฟอ่อนๆ พอกะทิเดือดเราก็เติมแป้งที่เราผสมลงไป ก็คนให้แป้งมันสุกค่ะ ให้มันหนืดๆนิดนึง เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สเตรียมเอาไว้ราดหน้าห่อหมกนะคะ อันนี้ห่อหมกที่เสร็จแล้วราดหน้าแล้ว แล้วก็โรยใบมะกรูดแล้วก็พริกที่เราหั่นเอาไว้นะคะ รสชาติจะแบบไม่จัดมากนะคะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดๆก็สามารถเพิ่มรสชาติเองได้ค่ะ
ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ